จัดไปอีกหนึ่งเตาแบบพิเศษนะครับ ลูกค้าได้สั่งทำเข้ามา ตัวนี้นะครับก็เป็นเตา รุ่นหน้าเตา 8 นิ้วนะครับผม ก็ฝักบัวด้านในเตา 4 นิ้วนะครับ ฐานวางหม้อหรือวางกระทะ 35 คูณ 35 เซนนะครับ ตัวนี้นะครับแบบพิเศษเลยคือติดล้อนะครับ ตัวเตาติดล้อนะครับ ตัวนี้ถ้าเกิดว่าเรามีหม้อต้มหรือว่ากระทะต้มที่หนักๆอยู่นะครับ เราต้องการดึงเตาตัวนี้ออกมาทำความสะอาดนะครับ เราสามารถดึงออกมาทำความสะอาดได้เลยนะครับ แบบนี้นะครับ ก็คือตัวเตาตัวนี้ ติดล้อนะครับผมเราสามารถ ดึงออกมาทำความสะอาดได้นะครับ เพียงแค่ยกท้ายตัวนี้นิดนึงนะครับ ล้อด้านหน้าจะทำงานทันทีนะครับ เราก็สามารถ เลื่อนเข้าเลื่อนออกนะครับ ตัวเตาเข้าไปนะครับ แบบนี้ได้เลย นี่นะครับ เราก็สามารถนำเตาตัวนี้นะครับ ออกมาจุดไฟหรือว่าทำความสะอาดได้แบบง่ายๆ โดยที่เราไม่ต้องยกหม้อหรือกระทะออกนะครับ ก็เหมาะมากๆนะครับ กับหม้อต้มก๋วยเตี๋ยวนะครับ ตามร้านค้าทั่วไปนะครับ ที่ไม่สามารถที่จะยกหม้อลงได้นะครับ ก็เตาตัวนี้เหมาะมากๆเลยนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งไอเดียนะครับ ที่คิดค้นออกมาทำให้ลูกค้าได้นำไปใช้งานนะครับ ก็สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้ราคา 4,000 บาทนะครับ รวมค่าจัดส่งนะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจ เตาที่เลื่อนออกมาได้แบบนี้ก็สามารถสั่งจองทำเข้ามาได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ก็มาแนะนำอีกหนึ่งแนวทางให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ